สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะมาติดตามดูทุเรียนต้นนี้นะครับ เป็นทุเรียนต้นที่ได้ปรับแก้ไปในเรื่องของ อาการใบเหลืองนะครับ ใบเหลือง ระบบรากน่าจะเดินไม่ดีนะครับ เพราะว่ามีดินที่เป็นส่วนผสมของดินเหนียวตกค้างอยู่ ที่ โคกนะครับ ผมก็ได้ปรับแก้ไป มันจะมีดินเหนียว แล้วผมก็ขุดออกนะครับ ขุดที่รอบโคนต้นนะครับขุดออกให้หมดนะครับแถวนี้ ก็คือมีการสับรากนะครับรากขาดเยอะมากนะครับ เหมือนกับการบอนต้นไม้หรือว่าขุดล้อมนะครับ เหมือนกับทำใหม่เลยนะครับทำใหม่ แล้วก็นำดินมาปรุงใหม่ เสริมให้นะครับเสริมให้ ส่วนดินที่เป็นดินเหนียวเก่าเนี่ยผมก็ขุดออกนะครับขุดออกเลยนะครับ พอมีอาการใบเหลืองนะครับใบเหลือง ระบบรากไม่เดินเดินไม่ได้เนี่ย ก็จะมีอาการใบไหม้ตามมา แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของเชื้อราตามมาด้วยนะครับ ปรับแก้ไป พร้อมกับ มี สภาพอากาศนะครับสภาพอากาศที่มันแปรปรวนนะครับที่ภาคอีสาน ทำให้ทุเรียนมีอาการ เป็นหลายอย่างนะครับเป็นหลายอย่างเลยนะครับ สาเหตุหลักก็คือระบบรากนะครับ รากเจอดินเหนียว ไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้เดินต่อยาก ก็คือรากอมน้ำพอระบบรากอมน้ำแล้ว มันทำให้ รากดำนะครับ พอรากดำแล้วก็เปื่อย นะครับ ก็เป็นปัญหาของทุเรียน มาวันนี้นะครับ ระบบรากน่าจะเดินแล้วนะครับ เพราะว่าผมตัดนะครับตามคลิปที่ทำไปก็คือตัดขาดกระจุยกระจายนะครับ ที่ว่ารากเดินก็เพราะว่า ยอดเริ่มออกมานะครับ ระบบรากก็คงจะแตกออกมาใหม่นะครับมันจะงอกออกมาใหม่ อันนี้ครับ ดูยอดที่แทงออกมานะครับ เนี่ยมันจะเป็นยอด ประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็ลักษณะ ไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ มันก็เพิ่งมีการฟื้นฟูนะครับ เป็นยอดออกมาใหม่ ใบพวกนี้มันก็ไม่โตนะครับไม่โตหรอกนะครับ มันก็จะประมาณนี้ อีกหน่อยยอดพวกนี้ มันโตขึ้นมา พอมันกลางออกมาเริ่มกลางนะครับเริ่มกลางออกมาใบพวกนี้ก็จะเหลืองนะครับเหลืองแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับทิ้งไปเลย ตอนนี้ก็คงจะรอนะครับ ต้นเขาก็คงจะรอยอดใหม่นะครับ เพื่อที่จะมาผลัดใบนะครับ ส่วนยอดประธานก็งอนะครับงอลงนะครับ ตอนที่ออกมาใหม่ๆมันจะงอลงอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นนะครับเนี่ย มันเริ่มตั้งขึ้น เยอะแล้วนะครับ อีกหน่อยมันก็จะขึ้นนะครับ นี่ครับการแก้ปัญหาของทุเรียนเกี่ยวกับระบบรากนะครับ ระบบรากก็ ถ้ารากไม่ดี ไม่ว่าแต่ทุเรียนนะครับ ต้นไม้อย่างอื่นก็เหมือนกันนะครับมีปัญหาเรื่องระบบรากเนี่ย ยอดก็ไม่ไปนะครับยอดไม่เดินนี่ครับ ยอดนี้ก็ดูท่าเหมือนจะดีนะครับ นี่ ออกมา ครับ มันก็คงจะใช้เวลา สักระยะนะครับ เกี่ยวกับการฟื้นตัว ทุเรียนถ้าได้ลงแล้วนะครับถ้าได้ลงแล้วแบบ ชะงักแล้วมัน จะช้านิดนึง พอยอดใหม่ออกมารักษายอดให้ได้มันก็จะ พุ่งนะครับพุ่งไปเลยนะครับเดินต่อไปได้นะครับ ก็ ไม่ตายนะครับไม่ตายลักษณะนี้ก็คือ ไม่ตายนะครับมียอดเดินออกมา สิ่งที่จะต้องทำตอนนี้ก็คือ พ่นในเรื่องของยาลาช่วยนะครับ ยาเชื้อราทางใบนะครับ อาจจะเป็นไตรโคเดอร์มาหรือว่า แมนโคเซป หรือว่า copper ที่เป็นเคมี พ่นเลยนะครับผมก็จะพ่นให้นะครับ ทางดินก็ใช้ไตรโคเดอร์มาอยู่แล้วนะครับ ฉีดที่โคนต้นนะครับรอบๆโคนต้นเนี่ย พ่นให้ฉ่ำเลยนะครับให้ฉ่ำเลย นะครับ นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับ ทุเรียนที่เป็นการแก้ไขมานะครับ เริ่มมียอดแทงออกมานะครับเนี่ยดูยอดประธานนะครับ เนี่ยมันงอนะครับแต่ก่อนมันงอลง ลองงอลงอย่างนี้เลยตอนนี้มันเริ่มขยับขึ้นนะครับขยับขึ้นไปประมาณนี้นะครับนี่นะครับ มันก็จะขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้มาติดตามดูทุเรียนต้นนี้นะครับ เกี่ยวกับการแก้ไขในเรื่องของ ปัญหาในเรื่องดินนะครับ เกี่ยวกับทางดินแล้วก็ส่งผลที่ยอดที่ใบนะครับ ดินอมน้ำนะครับ ดินเหนียวมันอมน้ำทำให้รากดำนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม คนเกษตรมือใหม่ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ